เสียดายมาก หนังภาคนี้แม่งพาเราวนอยู่กับแบบเฮียไอ้ครอบครัวบ้าเอเลี่ยน แม่งฉากนั้นนะอยู่ในรถแม่งเป็นสิบนาทีเลยเว้ย ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยกระมิดกระเมียน หรือฉากที่แม่งไปลาสเวกัสคือแบบ มึงปัญญาอ่อนไร้สาระมาก คือเอาจริงๆเว้ย คือกูเข้าใจว่าแบบหนังมึงขายแบบความเคมีเข้ากับไอตัวทอมฮาร์ดี้กับไอตัว Venom แต่นี่กูมาถึงจุดที่แบบกูต้องมาดูความเป็นคู่จิ้นระหว่างมนุษย์กับ ซี จี แล้วเหรอวะ คือนะ นอกจากฉากแอคชั่นแล้วเนี่ย ผมว่าทุกอย่างแม่ง ไม่ได้เรื่องเลยเว้ย สุดท้ายนี้ทุกคนไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ไปดูกันเองได้ แล้วก็หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ได้มะเขือเน่าทุกภาคอยู่แล้วเว้ย เออ แต่คะแนนฝั่งคนดูเนี่ยเยอะนะ เพราะฉะนั้นคนดูเนี่ยชอบ แต่ว่าฝั่งนักวิจารณ์อะไรเงี้ยแม่งไม่ชอบ ซึ่งผมไม่ใช่นักวิจารณ์นะ ผมก็แค่แบบเออ ออกมาให้ความคิดเห็นของผมเท่านั้นว่า เออ หนังเรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกยังไงนะครับ